เมืองนักปราชญ์ชาตินักสู้ ผ้าไหมเลิศหรู เฟื่องฟูกลองยาว แหล่งอู่ข้าวจอใหญ่ ถิ่นไทยบัวงามค่ะ
หรือว่ากลองยาวนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอวาปีปทุมของพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนพอที่จะรู้จักประเพณีที่สำคัญของจังหวัดมหาสารคามอีกหนึ่งประเพณีไหมคะ
ทุกคนพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือประเพณีงานออนซอนกลองยาวชาววาปีปทุมของพวกเรานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้พวกเราจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับประเพณีงานออนซอนกลองยาววาปีของพวกเราค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ประเพณีออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้าน เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม จัดขึ้นเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและเผยแพร่วัฒนธรรมกลองยาว มักจะจัดขึ้นอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ
ภายในขบวนมีขบวนแห่ทั้งหมด สิบหก ตำบล และยังมีการประกวดประเภทกลองยาว เพื่อชิงถ้วยรางวัลจากนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และยังมีการจัดนิทรรศการสินค้า และผลผลิตจากชุมชนภายในงานอีกด้วยค่ะ
จุดประสงค์ของการจัดงาน เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนสินค้าโอท็อปและผลผลิตจากเกษตรกรในชุมชน ช่วยส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมกลองยาวในภาคอีสานให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
และในทุกวันนี้นะคะ คนสมัยใหม่ยังไม่ค่อยจะรู้จักประเพณีนี้สักเท่าไหร่ เพื่อให้ประเพณีงานออนซอนกลองยาวของพวกเราเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น พวกเราจึงใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ กล้อง โดรน ในการถ่ายทอดสดไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักประเพณีอันดีงามของจังหวัดมหาสารคามอีกหนึ่งประเพณีค่ะ
และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมกลองยาวที่อยู่คู่กับชาววาปีปทุมของเรามานานได้
ดนตรีเป็นศิลปะที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์ โดยใช้เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก หรือเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างแยบยลและหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น วัฒนธรรมการแสดงดนตรีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีจังหวะและทำนองของเครื่องดนตรีประสานเสียง กับผู้ขับร้องอย่างสนุกสนานเร้าใจ กลองยาวและงานออนซอนกลองยาวชาววาปี เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของอำเภอวาปีปทุม ที่คู่ควรแก่การอนุรักษ์และสืบสาน โดยเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนจะมาเป็นที่นิยมอย่างภายหลัง ก่อนวัฒนธรรมกลองยาวในอำเภอวาปีปทุมจะมาเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนั้น ได้ผ่านการอนุรักษ์และพัฒนาอยู่
สาม ช่วงคือ
ช่วงที่ หนึ่ง การก่อตั้งหรือเริ่มมีการคิดค้นการบรรเลงกลองยาวแบบดั้งเดิม ประกอบด้วยเครื่องดนตรีเพียงไม่กี่ชิ้น อย่างกลองยาวและกลองรำมะนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้แสดงในงานรื่นเริงต่างๆ เท่านั้น จากนั้นเมื่อเริ่มมีความนิยมอย่างแพร่หลาย ก็มีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ช่วงที่ สอง คือการรวมตัวของชุมชน อันมีความมุ่งหมายในการแสดงเพื่อหารายได้ และเริ่มมีการฝึกซ้อมที่เข้มข้นเพื่อการศึกษา
ทั้งนี้รางวัลที่ได้ก็สามารถการันตีถึงลีลาความสนุกสนาน ชื่อเสียงที่ได้นำไปสู่การว่าจ้างมากขึ้น และในช่วงนี้ก็ได้มีการเพิ่มการแสดงที่มีมิติมากขึ้น จากนางรำที่เข้ามาฟ้อนประกอบ พร้อมทั้งเครื่องดนตรีสมัยใหม่ ที่นำเข้ามาผสมผสานอีกหลายชนิด เช่น อิเล็กโทน กลองชุดสามใบ เบส พิณ ฉิ่ง และฉาบ สำหรับช่วงสุดท้ายที่เป็นส่วนของการพัฒนาศิลปะกลองยาวนั้น ได้มีการประยุกต์และพัฒนากลองยาวไปสู่การแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการแข่งขันในอำเภอวาปีปทุม และในจังหวัดต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง
ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น หนึ่ง มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่นให้ยั่งยืน สอง เป็นการสร้างกิจกรรมที่เป็นแหล่งรวมใจของคนในชุมชน ให้เกิดการสร้างความรัก ความสามัคคี สาม มีการสร้างงานอาชีพและรายได้ให้แก่คนในชุมชน
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดทำคลิปนี้
เพื่อนำเสนอวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานอย่างกลองยาว ที่มีมาอย่างยาวนานและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นจุดแข็งให้กับชุมชนผู้เป็นเจ้าของวัฒนธรรม
ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรี